การเทศนาจากพระคำของพระเจ้า อาจารย์ก็จะเทศนาขอห้านาทีนะครับ เรามาเพราะเรารักคนไทยและต้องการคนไทยไปสวรรค์ เพื่อจะให้พระเจ้า ได้ชำระความบาปของคนไทย เพื่อคนไทยจะได้กลับจากความมืด มาถึงความสว่าง และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้า เพื่อคนไทยจะได้รับ การยกโทษความผิดบาปของพวกเขา และให้ได้รับมรดกด้วยกันกับคนทั้งหลาย ซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทาน พระบุตรองค์เดียว ที่บังเกิดมาจากพระเจ้า เพื่อทุกคน ที่เชื่อในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์ โดยพระเยซูคริสต์ พระเยซูเสด็จจากสวรรค์ ได้บุญไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ และพระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเราจะไม่ตายเลยแต่ท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์พระเจ้าเตรียมหนทางไปสวรรค์เหมือนพระเจ้าเตรียมหนทางผ่านทะเลแดงเมื่อพาชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์เป็นทางรอดของพระองค์พระเยซูเป็นพระเจ้า ที่เสด็จจากสวรรค์ มาเป็นคำทำนาย เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืน พระชนจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ จงเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ และท่านจะรอดได้และทางครอบครัวด้วย มีทางเดียวไปสวรรค์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นกเว้นมาทางเรา พระเยซูเป็นทางไปสวรรค์ เป็นทางแห่งความรัก พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักเที่ยงแท้ และใครไม่รักไม่รู้จักพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความรัก และพระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคน ที่จะเชื่อ ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดได้ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะโกหกได้ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย Okay, อยู่นี่นะ You stay here. Yep. พระเจ้ารักคนไทยและต้องการคนไทยไปสวรรค์ เราก็เลยมาประกาศทางไปสวรรค์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นกเว้นมาทางเรา นี่เป็นความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาปและฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้พระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคนที่จะลงอกพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้จงมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อท่านจะได้รอดนรกเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาไว้ในพระคัมภีร์คือทุกคน ที่จะลงอกพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้เงินได้ไปแล้วเอาไปไม่ได้แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย พระองค์เท่านั้น ที่ไถ่บาปเราได้ที่ตายบนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ นี่เป็นเส้นทางไปสวรรค์ ที่ถ้าผู้ใด เชื่อในพระเยซูคริสต์ ซึ่งแม้ว่าหยิบได้ฟรีนะครับที่นี่ เขาตายไปแล้ว เขาจะมี อา อา อาอยู่นี่ดีกว่านะอยู่ ท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ไม่มีความรักในโลกนี้ ที่ไถ่บาปใดที่ล้างบาปใด แต่ความรักที่พระเยซูคริสต์ให้เรา บนไม้กางเขน ที่พระองค์ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อท่านจะไม่ตกนรก เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้จงมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์จงมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อท่านจะไม่ตกนรก เพื่อท่านจะไม่ตายในความบาป ความบาปทำให้เราเป็นมลทินความบาปทำให้เราตกนรก เดชพระเจ้าทรงสัญญาว่าทุกคน ที่มีชีวิต และเชื่อในเรา ฟรีครับไม่ขายไม่เอาไม่เอาตังค์ ไม่เอาตังค์ ชีวิตนิรันดร์ฟรี ถ้าต้องซื้อไม่ใช่พระของพระเจ้าชีวิตนิรันดร์ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ครับไม่ต้อง พระเจ้ารักท่าน ชีวิตนิรันดร์โดยความเชื่อเท่านั้น ในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซู พระเยซูมาจากพระธรรมกาล และมาจาก และจะพระเยซูเป็น พระแรกไม่มีพระมาก่อนพระเยซู พระเยซู มาจากพระธรรมกาลและเป็นอวสานพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซู เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์พระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์พระเยซูเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและพระเยซูทำปาฏิหาริย์ได้พระองค์ขับผีออกได้พระองค์รักษาโรคได้ไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วย ขอบคุณพระเจ้า เพราะความรักของพระเจ้า เราได้ไปสวรรค์ เรามีพระที่เป็นพระเจ้า เป็นความหวังของมนุษย์ทุกคนเฉพาะคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เรามีพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ และไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า ชีวิต สำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม ถ้าท่านได้ทุกสิ่งในโลกนี้แต่ต้องสูญเสียชีวิต ท่านจะได้ประโยชน์อะไร และท่าน จะนำอะไรไปแลก เอาชีวิตของตนกลับคืนมา ถ้าไม่รักไม่มา แต่เรารักคนไทย เรามาประกาศข่าวดีกับคนไทยทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
โอเคขอบคุณพระเจ้า ถ้าไม่รักไม่มานะครับ นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า ที่พระเจ้าให้มนุษย์ โดยพระเยซูคริสต์ทางใบสวรรค์ เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราต้องออกไปทั่วโลก และสอนทุกชาติให้รู้จักพระเยซู อาจารย์มาเทศนาในประเทศไทย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อชี้ทางไปสวรรค์ ไม่มีทางไปได้โดยพระเยซูพระเยซู เป็นพระเจ้า จงมาหาพระเยซูคริสต์ เพื่อท่าน จะรอดได้ เพื่อท่าน จะไม่ตกนรก จงมาหาพระเยซูคริสต์เพื่อท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ เงินได้ไปแล้วเอาไปไม่ได้ แต่ถ้ามีพระเยซู ท่านมีชีวิตนิรันดร์ท่านมีทุกอย่างพระเยซูมีอำนาจ ที่จะช่วยเรา รอดพ้นจากความบาปและความตาย ค่าจ้างของความบาป
หมดแล้วอ่ะในกระเป๋าเนี่ยข้างหลัง หมดหมดจริงนะ
ขอบคุณพระเจ้า ไบเบิลหมด
วันนี้คนเยอะจัง Yeah. I have Chinese too. I don't know if you see anyone. <laughs>
โอ้พี่น้อง นี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลกพระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านสำหรับทุกท่านทั่วโลกนะครับ ไบเบิลกำลังมุดนะครับ ก็เป็นพระเจ้า ยังไม่ตายยังไม่สายนะครับ ที่จะเชื่อในพระเยซู พระองค์ผู้เดียวที่ไถ่บาปได้นะครับนี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลกนะครับ คนไทยไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติดีนัก ของโลกนี้ ศาสนาเกิดที่ปาเลสไตน์ เมื่อพระเยซูเสด็จมาเกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ ตายบนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ ใครต้องการไบเบิลยกมือเราจะให้เพราะว่าไบเบิลหมดแล้วนะครับ โอ้โหพี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าไม่อยู่สถานที่ก่อสร้างด้วยมือ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเรา จะไม่ตายเลย ทุกคน ที่มีชีวิต และเชื่อในเรา จะไม่ตายเลย และท่าน จะได้ผ่านพ้นออกจากความมืด เข้ามาในความสว่างอธิษฐานได้พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์
รับไบเบิลไหม
พระองค์พิสูจน์ได้นะครับโดยการอธิษฐาน พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน พระเจ้าทรงสัญญาว่าฮัลโหล เมื่อท่านจะอธิษฐานขอสิ่งใด
หมดแล้วอ่ะ
จงเชื่อว่าได้รับ และพระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งนั้น ฮาเลลูยาพระเจ้ารักท่านโทษทีไบเบิลหมดนะครับ <laughs> แต่พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน ท่านก็อธิษฐาน ในพระนามของพระเยซู พระเยซูรักษาโรคได้ พระเยซูไถ่บาปได้ ไม่มีสิ่งใดไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อ ในพระเยซูคริสต์